กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนางเม้ง หมู่ 11 ตำบลโพนทอง เป็นกองทุนศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับพระราชทานโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปี พ.ศ. 2547 มีคณะกรรมการทั้งสิ้น 22 คน มีสมาชิกทั้งหมด 116 ครัวเรือน ยึดกฎระเบียบข้อบังคับกิจกรรมกองทุนตามหลักอปริหานิยธรรม โดยมีศูนย์เรียนรู้บ้านนางเม้ง หมู่ 11 เป็นที่ประชุมและจัดกิจกรรมต่างๆ โดยกิจกรรมที่เกิดจากมติที่ประชุม เป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมให้เกิดพลังชุมชน ในการป้องกันและแก้ไขยาเสพติด เพื่อพัฒนาหมู่บ้าน จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกและผู้ด้อยโอกาส มีทุนหมุนเวียนแก่สมาชิก และจัดกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ภายในหมู่บ้าน โดยมีบัญชีธนาคารออมสิน ชื่อกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนางเม้ง และมีคณะกรรมการเบิกถอนดังนี้ 1. นายธนาโสโพทองประธาน 2. นายหนูแดงรักมณีรองประธาน และ 3. นายวันชัยสิริกุลเหรัญยิก ปัจจุบันมีเงินในบัญชีทั้งสิ้น 8,118 บาท 25 สตางค์ ทุนศรัทธา เป็นเงินที่รวบรวมขึ้นด้วยพลังความศรัทธาเพื่อสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่บ้าน มีความรักและความสามัคคีร่วมมือกัน โดยได้รับเงินบริจาคจากครัวเรือนสมาชิกและผู้มีจิตศรัทธา ในการสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนางเม้ง แรกเริ่มก่อตั้งอยู่ที่ 1,300 บาท ร่วมกันบริจาคอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยรับบริจาคจากงานฌาปนกิจศพ ทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ในวันแม่แห่งชาติเป็นประจำทุกปี และกิจกรรมทำบุญวันสำคัญทางศาสนา ทุนปัญญา คณะกรรมการและสมาชิกร่วมกันคิด เพื่อให้เกิดเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้าน โดยมีการแลกธนบัตรขวัญถุงจากเงินกองทุนพระราชทานในครั้งแรก โดยผู้นำชุมชนและชาวบ้านตามกำลังศรัทธา และได้เงินจากการแลกเงินขวัญถุงจำนวน 4,520 บาท และมีเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อประกอบอาชีพทั้งหมด 25 ราย รวมเป็นเงิน 53,600 บาท การร่วมกันวางแผนตัดสินใจและดำเนินกิจกรรม 1. ร่วมกันวิเคราะห์และกำหนดวิสัยทัศน์ 2. ร่วมประชุมวางแผนและพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน 3. ปลูกผักสมุนไพรบริเวณหนองแปนเพื่อเกิดการเรียนรู้ 4. บูรณาการกับหน่วยงานภาคี พัฒนาจัดกิจกรรมภายในหมู่บ้าน เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมือง สร้างความรู้ความเข้าใจบทบาทหน้าที่กองทุนแม่ของแผ่นดิน และหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง สนับสนุนจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ซึ่งกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนางเม้ง สมทบเพิ่มเติม 1,000 บาท 5. ร่วมตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรม และร่วมติดตาม ตรวจสอบ ผลการดำเนินกิจกรรม และรับประโยชน์แบ่งผลกำไรร่วมกัน 6. มีส่วนร่วมในการพัฒนาสมาชิก ร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน และร่วมกันสนับสนุน ทำให้สมาชิกได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จากการร่วมวางแผนและตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรม จนเกิด 2 กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมขึ้นมาในหมู่บ้าน ได้แก่ 1. การปลูกพืชผักสมุนไพรบริเวณหนองแปน โดยสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินและคณะกรรมการ ได้ร่วมปลูกผักและสมุนไพรบริเวณริมสระหนองแปลน เช่น ข่า ตะไคร้ มะละกอ กะเพรา โดยยึดหลักให้ทุกคนมีส่วนร่วม แสดงความคิดเห็นและมีกิจกรรมร่วมกัน 2. คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนางเม้ง ได้สนับสนุนโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน โดยสนับสนุนให้มีการปลูกพืชผักสมุนไพร บริเวณวัดเพชรพิบูลเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการรวบรวมสมุนไพรไว้สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน โดยมีแนวคิดรวบรวมสมุนไพรทำลูกประคบ อบสมุนไพร โดยได้จัดตั้งทั้งสิ้น 4 โซน คือ 1. โซนโพนทอง หมู่ 2 หมู่ 7 หมู่ 12 2. โซนนางเม้ง หมู่ 1 หมู่ 3 หมู่ 11 3. โซนหนองย่ารังกา และ 4. โซนสามพรัง หมู่ 5 หมู่ 6 และหมู่ 8 กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อขับเคลื่อนให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. ยึดกฎชุมชนเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามหลักอปริหานิยธรรม 7 ประการ 2. อยู่เวรยาม 7 วันอันตราย เวรยามช่วงเทศกาลต่างๆ โดยมีการซื้อกาแฟ ข้าวต้ม หรือเครื่องดื่มชูกำลังให้แก่ผู้อยู่เวรยาม 3. พัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญ เช่น วันแม่ วันพ่อ และวันสำคัญทางศาสนา 4. จัดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด โดยเป็นทั้งกีฬาภายในหมู่บ้านเองและระดับตำบล 5. มีการประกวดการเต้นแอโรบิกต้านยาเสพติด 6. มีเงินทุนหมุนเวียนให้แก่สมาชิกนำไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ 7. ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในการประกอบอาชีพตามมติที่คณะกรรมการเห็นสมควร 8. ซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคเยี่ยมผู้ป่วยโควิด ณ สถานที่กักตัว 9. เยี่ยมสมาชิกที่นอนโรงพยาบาลและผู้ป่วยที่ด้อยโอกาส และสิ่งที่ภาคภูมิใจและเป็นจุดเด่นของหมู่บ้าน 1. เป็นแหล่งสืบทอดประเพณีวัฒนธรรม 2. เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียง 3. มีความเอื้ออารีของคนในหมู่บ้าน 4. มีความเสียสละและสามัคคีกันในหมู่บ้าน และ 5. ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการที่ประสานงานมาเป็นอย่างดียิ่ง